สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินมีรถกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันเลยรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ลูกค้าสเกิร์ตก็เป็นของ ZX Forteza นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลย รถคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 Entry Z Edition นะคะ ปี 2021 ก็สีขาวสวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นโฉมปี 21 นะคะ กระจังหน้าหมูป่า เป็นสีโครเมียมล้อมรอบแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota เป็นสีโครเมียมอยู่ตรงกลาง รูระบายความร้อนนะคะก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขาก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันที่ครอบไฟก็ยังใสแจ๋วเหมือนเดิมเลย ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าล้อแม็กก็เป็น ล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของยาง ถ้าสึกล้อหรือปีต่ำเกินไปทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ลูกค้าด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ของ ZX Forteza มาให้ด้วยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีตัวหนังสือเป็นสีโครเมียมนะคะ เขียนว่า Hilux นะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้เลยกันศาสตร์ก็มีมาให้เลย เป็นกันศาสตร์แท้จากโรงงานนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูของเขาเป็นสีดำแล้วก็มีที่ครอบกันรอยมาให้ด้วย พร้อมกับช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่องแบบนี้เลยนะคะ ก็ประตูนะคะ เปิดปิดสนิทนะคะ ก็สามารถเปิดแคปด้านหลังได้นะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ นี่รถคันนี้เป็นตัว Z Edition นะคะ รถตัวเตี้ย มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็สเกิร์ตนะคะสเกิร์ตด้านท้ายก็สวยงามมากเลยลูกค้าไฟนะคะ ไฟด้านท้ายเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงเลย ไม่มีขาดนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ลูกค้า ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ ลูกค้าเปิดปิดง่ายสนิทนะคะ ใช้มือเดียวปิดก็ได้ แล้วก็แม็กไลเนอร์ของเขาก็สวยงามมากเลยนะคะ เป็นแม็กไลเนอร์จากโรงงานเลยลูกค้านี่สวยงามมาก ก็อาจมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งาน ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีตัวหนังสือบอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Revo นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูว่ารถคันนี้นะคะ ยังสะอาดยังเหมือนรถมือหนึ่ง แล้วก็เข็มไมล์ก็นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางมากเลยนะคะ ก็ยังได้กลิ่นของความใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเบาะของเขาก็ยังใหม่นะคะ เป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะ ตรงกลางก็จะตกแต่งลวดลายเล็กๆน้อยๆนะคะ ทางซ้ายแล้วก็ขวาที่หนุนศีรษะด้านบนนะคะ สามารถเลื่อนระดับได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถถอดออกได้ ที่ปรับเบาะของเขาเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลย นี่มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าก็เดิมๆนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ คอนโซลฝั่งคนนั่งก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บเอกสารนะคะ มีมาให้ทั้งหมด 2 ช่อง ก็ด้านบนตรงนี้ช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเก็บเอกสารสำคัญสำคัญใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ลูกค้ากดแล้วเขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ใช้งาน ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถดันเข้าไปได้นะคะ ลูกค้า คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้พร้อมกับนาฬิกาบอกเวลานะคะ แล้วก็จะมีที่เปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ นี่แบบนี้เลย ส่วนหน้าจอเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ได้ตามปกตินะคะ และที่สำคัญก็สามารถเชื่อมGPS นำทางได้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay ก็เชื่อมต่อได้ แล้วก็จะมีช่องเสียบนี่ USB อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้เลย จอก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ด้านล่างลงมานะคะ ก็เป็นที่ปรับแอร์นะคะ เป็นแบบแมนนวลก็จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มไล่ฝ้านะคะ อยู่ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ power outlet มาให้ทั้งหมด 2 ช่องเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาลูกค้าไม่ต้องแย่งกันนะคะ นี่สะดวกสบาย ด้านบนหัวเกียร์ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะคะ วางเงินวางธนบัตรได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้หยิบใช้ง่าย ๆนะคะ สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ รถคันนี้ก็เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยก็จะอยู่ด้านบนซ้ายสุดแบบนี้เลย ลูกค้าก็ผลักไปให้สุดแล้วก็ดันขึ้นไปข้างบนนะคะ ถ้าถอยรถก็จะได้ยินเสียงติ๊ดๆนะคะ เบรกนะคะก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดา ด้านข้างเบรกมือก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ ก็แบบนี้เลย แล้วก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ลูกค้าอยากใส่ของอะไรก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ สะดวกสบาย พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยธรรมดาสีดำ3ก้านนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ อยู่ตรงพวงมาลัย แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ก็ จับง่ายถนัดมือนะคะ พวงมาลัยคันนี้ เรามาดูเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ รถปี 21 ไมล์อยู่ที่ 13,000 กว่ากิโลนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากๆเลยรถคันนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากลูกค้าพิจารณากันด้วยนะคะ ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ ก็จะขึ้นตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าปัดแบบนี้เลย ก็ให้ลูกค้าสังเกตเอาเองนะคะ กุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจ เสียบรีโมทนะคะ ลูกค้าแถมไปให้2ดอกเลย เบาะแคปด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าเบาะยังใหม่ๆ ยังไม่แฟบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเบาะรถคันไหนเบาะแคปคันไหนที่แฟบนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ พนักพิงด้านหลังก็เป็นหุ้มผ้าสีดำนะคะ แบบนี้เลยนั่งได้สะดวกสบายนะคะ เบาะแคปก็ใหญ่นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ ลูกค้าสามารถเก็บใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือกุญแจนะคะ นี่สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย ชุดแม่แรงสามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ เก็บง่ายสะดวกสบาย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ รถคันนี้ก็จะแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 Z Edition นะคะ ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 418,000 บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าๆนะคะ ลูกค้าก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเป็นรถ เก๋งรถ 4 ประตู หรือว่าเป็นรถคันอื่นนะคะ ก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยว่าอาชีพพ่อค้าแม่ค้าออกรถได้ไหมอาชีพเกษตรกรออกรถได้ไหมนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้ แล้วก็มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะนำรถมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ